คุณเชื่อไหม ประเทศไทยกำลังใช้งานเฮลิคอปเตอร์ที่พัฒนาโดยเกาหลีใต้ ซึ่งเทียบเท่า Black Hawk แต่ราคาถูกกว่าเกือบครึ่ง KUH1 Surion มันไม่ใช่แค่เฮลิคอปเตอร์ธรรมดา แต่มันคือความลับของภารกิจช่วยชีวิต การรบและการลาดตระเวนที่ทรงพลังที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และคุณกำลังจะได้เห็นว่าทำไมมันถึงน่าจับตามองในปี 2026 Auto Carcrafted พาไปเจาะลึกทุกรายละเอียดที่คุณห้ามพลาด ขอต้อนรับสู่ Auto Carcrafted ช่องที่เจาะลึกเทคโนโลยียานยนต์และอากาศยานทางทหารจากทั่วโลก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวใหม่ล่าสุดจากสนามรบและเวหานานาชาติ KUH1 Surion หรือที่รู้จักกันในชื่อเต็มว่า Korean Utility Helicopter คือเฮลิคอปเตอร์อเนกประสงค์ที่พัฒนาโดยเกาหลีใต้ โดยได้รับการสนับสนุนทางเทคโนโลยีจากบริษัท Airbus Helicopter ประเทศฝรั่งเศส ซึ่งถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อทดแทนฝูงบิน UH-1H Huey ที่ล้าสมัย แต่สิ่งที่น่าสนใจที่สุดคือในปี 2026 ประเทศไทยได้มีการสั่งซื้อและใช้งาน KUH1 Surion อย่างเป็นทางการเพื่อเสริมกำลังทางอากาศทั้งในภารกิจช่วยเหลือผู้ประสบภัย การลำเลียงกำลังทหารและภารกิจลาดตระเวนในพื้นที่ชายแดน ซึ่งสร้างความสนใจอย่างมากทั้งในภูมิภาค KUH1 มีความสามารถรอบด้านเครื่องยนต์คู่รุ่น Hanwha T700 701K กำลังสูงถึง 1,900 แรงม้าให้ความเร็วสูงสุดประมาณ 279 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถบินได้ไกลกว่า 500 กิโลเมตรต่อการเติมเชื้อเพลิงหนึ่งครั้ง รองรับลูกเรือได้สูงสุดถึง 13 คนรวมทั้งนักบิน 2 นาย และสามารถติดตั้งอาวุธเบาเพื่อป้องกันตัว เช่นปืนกลหรือจรวดนำวิถีในภารกิจเฉพาะกิจ สำหรับโครงสร้าง KUH1 นั้นถูกออกแบบให้ทนต่อแรงกระแทก ระบบโรเตอร์แบบ 4 ใบพัด และมีระบบลดแรงสั่นสะเทือนขั้นสูงที่ทำให้สามารถบินในสภาพอากาศที่แปรปรวนได้อย่างมั่นคง โดยมีระบบป้องกันไอเสียและลดการตรวจจับความร้อน ซึ่งสำคัญต่อภารกิจในพื้นที่เสี่ยงภัย KUH1 ยังมาพร้อมระบบอิเล็กทรอนิกส์ภายในห้องนักบินแบบ Glass Cockpit ที่ทันสมัยแสดงผลทุกอย่างผ่านจอ LCD แบบ Multifunction และยังสามารถบูรณาการกับระบบนำทาง GPS และ FLIR Forward Looking Infrared สำหรับปฏิบัติการกลางคืนได้อย่างแม่นยำ ทำไมประเทศไทยถึงเลือก KUH1 แทนที่จะเป็นเฮลิคอปเตอร์ตะวันตก คำตอบคือ สมดุลของประสิทธิภาพและราคา KUH1 มีต้นทุนต่ำกว่ารุ่นตะวันตกอย่าง Black Hawk หรือ NH90 มาก แต่ให้ความสามารถในระดับใกล้เคียงกัน และที่สำคัญประเทศไทยมีความสัมพันธ์ทางทหารที่แน่นแฟ้นกับเกาหลีใต้ ซึ่งเอื้อต่อการถ่ายทอดเทคโนโลยีและการซ่อมบำรุงในประเทศ ในปี 2026 ราคา KUH1 หนึ่งลำอยู่ที่ประมาณ 18.5 ล้านดอลลาร์ หรือคิดเป็นเงินไทยราวๆ 660 ล้านบาทต่อหนึ่งลำ ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์เสริมที่สั่งเพิ่มเติม ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับ Black Hawk ที่มีราคาสูงกว่า 1,200 ล้านบาทต่อหนึ่งลำ ในปีนี้กองทัพบกไทยได้จัดหา KUH1 จำนวนเบื้องต้น 4 ลำเพื่อเข้าประจำการในภารกิจเฉพาะทาง เช่นการขนส่งทางยุทธวิธี การอพยพผู้บาดเจ็บ และการส่งเสบียงในพื้นที่ห่างไกล โดยเน้นใช้งานในภาคเหนือและภาคตะวันตกที่มีภูมิประเทศเป็นภูเขา อนาคตของ KUH1 ในประเทศไทยจะเป็นอย่างไร จากรายงานล่าสุดพบว่ากองทัพไทยมีแผนที่จะจัดหาล็อตที่ 2 อีก 6 ลำภายในปี 2027 และอาจเพิ่มการประกอบบางส่วนภายในประเทศหากมีการตกลงร่วมผลิตกับสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ DTI เพื่อสนับสนุนอุตสาหกรรมภายในประเทศ จุดแข็งอีกด้านของ KUH1 คือความสามารถในการดัดแปลงเป็นรุ่นเฉพาะ เช่นรุ่นลาดตระเวนติดเรดาร์รุ่นกู้ภัยทางทะเลหรือแม้กระทั่งรุ่นติดอาวุธแบบ KUH1M สำหรับการโจมตีระยะใกล้ซึ่งจะทำให้ไทยสามารถปรับใช้ได้ตามความเหมาะสมของยุทธศาสตร์แต่ละภาค สรุปแล้ว KUH1 Surion คือเฮลิคอปเตอร์ยุคใหม่ที่ตอบโจทย์ทั้งด้านประสิทธิภาพ ความคุ้มค่าและความสามารถรอบด้านอย่างแท้จริง มันไม่ใช่แค่เฮลิคอปเตอร์จากเกาหลีใต้ แต่มันกำลังจะกลายเป็นฟันเฟืองใหม่ของยุทธศาสตร์การบินไทย และนี่คือทุกสิ่งที่คุณควรรู้เกี่ยวกับ KUH1 Surion ปี 2026 ที่ประจำการในประเทศไทย Auto Carcrafted จะพาคุณติดปีกสู่ข้อมูลลับในวงการทหารอีกมากมาย กดติดตามไว้เลยแล้วเจอกันคลิปหน้า